สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
มีอะไรสัญญาณอะไรไหมเอาเลยเชิญเลยค่ะ
ครับ วันนี้เซตนะครับ ก็ทำตามระบบเลยเพราะวันนี้เซตต้องการขึ้นยืนเหนือ 1,507 วันนี้ขึ้นมาถึง 5,515 นะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาได้ดี volume มากกว่าเมื่อวานนะครับ มีสัญญาณกลับตัวนะครับ มีการขึ้นต่อนะฮะเป็นสัญญาณขึ้นต่อหลังจากพักฐานมา 2 วันนะครับ ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ 1,524 นะฮะ 1,526 นะครับ ซึ่งท่านี้ให้ดูพรุ่งนี้เลยนะฮะ พรุ่งนี้ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะเป็น ขึ้นไปท่านี้ถ้าขึ้นไป 1,525 เนี่ยขึ้นเพื่อผ่านนะ อาจจะไม่ผ่านในวันพรุ่งนี้อาจจะผ่านในวันต่อๆไปนะครับ ผมต่อมาที่ TFEX นะฮะ เซตต่อมาที่ TFEX ก็คือ ตัว M50 มีสัญญาณ long มาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ที่คุยกันนะฮะก็คือ ผ่าน ตัว M นะครับ ผ่านที่นะครับ สัญญาณ long เกิดขึ้นเมื่อเช้า เปิดมาก็ long เลยนะครับ 984.9 นะครับ ที่เกิดรายการก็ประมาณ 986.7 ก็เป็น long นะครับ เป็นสัญญาณ long ไปแล้วนะครับ confirm long ไปแล้วนะครับ ส่วน ทองคำเป็น sideway นะครับ อาจจะหลุด 1181 ลงมาก็อาจจะลงไปข้างล่างได้คืนนี้นะฮะ อันนี้เรามาดูส่วนของหุ้นรายตัวที่มีสัญญาณซื้อนะครับ วันนี้ก็จะมีหุ้นหลายตัวเกิดสัญญาณซื้อแท่งแรกนะครับ มีตัว ของนะครับ TSE นะครับ TSE เป็นสัญญาณซื้อแท่งแรกขึ้นมา หลังจากเข้าตลาดมาแล้วลงมาโดยตลอดนะครับ แล้วเกิดสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นใน RSI นะครับ วันนี้ขึ้นมานะครับ เป็นแท่งเขียว confirm แท่งพรุ่งนี้อีกหนึ่งแท่ง ถ้าจะขึ้นต่อพรุ่งนี้ต้องเป็นแท่งเขียวต่อเลยนะครับแนวต้านก็คือ6.80 บาทแล้วก็7.20 บาทนะฮะ ก็มีสัญญาณค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ ก็น่าจะซื้อได้เย็นนี้นะฮะ ซื้อแถวนี้นะครับ แล้วรอนะฮะ
อืม
ต่อไปนะครับก็จะเป็น CSS นะครับ CSS นี่แท่งเทียนยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีสัญญาณขึ้นมา สัญญาณซื้อขึ้นมาในแนวโน้ม sideway นะครับ ดูที่6.20 บาทนะถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบที่6.70 บาท นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ หุ้นอากูนะฮะ RS นะครับ RS เป็นสัญญาณขึ้นต่อเนื่องนะฮะหลังจากขึ้นมานะครับ สัญญาณซื้อของ RS ที่ 12.90 บาท นะฮะ พักฐาน 4 วัน แล้ววันนี้มีสัญญาณขึ้นต่อนะฮะ โดยมาทดสอบนะครับ แนวต้านสำคัญที่ 14.7 นะครับ ดูพรุ่งนี้นะครับ ถ้าผ่าน 14.7 ก็จะไปนะฮะ ขึ้นต่อไปก็จะไปแถวๆประมาณสัก 16.90 บาทประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมีหุ้นแนะนำเพิ่ม 3 ตัวนะฮะ ต้อง confirm RS ไม่ต้อง confirm นะครับ RS เนี่ยไปแล้วนะฮะ แต่อีก 2 ตัวเนี่ย โดยเฉพาะ CS ต้อง confirm พรุ่งนี้ว่าจะเป็นแท่งเขียวไหมนะครับถ้าเป็น doji หรือไม่ใช่แท่งเขียวใหญ่พร้อม volume มากกว่าวันนี้ นะครับสามารถเช็คได้ในครึ่งวันแรกเลยครึ่งวันถ้า volume น้อยกว่าวันนี้แสดงว่าไม่ใช่ละนะครับอันนี้ก็จะต้องออกไปก่อนนะครับก็คงไม่ได้ลงไปไหนแล้วแต่คงยังไม่ได้ขึ้นเป็นรอบแรงๆเหมือนกับที่เราแนะนำ VGI มาเมื่อวานนะครับกับ TPCS วันนี้ก็ขึ้นแรงนะฮะขึ้นแรงแล้วเราไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เรานำให้ซื้อในจังหวะของ เป็นแท่งเขียวแท่งแรกเท่านั้นนะครับ วันนี้การแนะนำการลงทุนก็จบด้วยเพียงแค่นี้นะครับ
ได้ค่ะ ก็หมดแล้วแหละ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรทีนี้ชาว ระยองจันทบุรีค่ะพี่นิพนธ์
ครับ
มีนักลูกค้าพี่นิพนธ์อยู่ที่นู่นใช่ไหมคะ
อ๋อมีทั้งแฟนคลับทั้งอะไรเยอะๆคุณม่อนมีเยอะนะฮะ
ค่ะได้ ทีนี้รถบัสที่ไป งานระยองวันเสาร์ที่27นี้นะคะคุณผู้ชมเต็มแล้วล่ะส่วนคุณผู้ชมหรือนักลงทุนที่
จะไปเอง
จะตามไป
ก็ขับรถไปเอง
ก็จองบัตรที่จะเข้างานแค่นั้นเองนะคะ
ใช่ใช่
ก็สามารถโทรไปจองบัตรที่จะเข้างานได้ก็คือเบอร์ 0864902823 นะคะ
ครับ
งานวันเสาร์ที่27นะคะ
วันนี้เต็มแล้วเหรอฮะคุณม่อนเต็มแล้วเหรอรถเต็มแล้วใช่ไหม
ก็ ฮะ รถเต็มแล้ว <laughs> ห้องก็เต็มแล้วด้วย
ห้องก็เต็ม
ใช่ค่ะ
แถวๆนั้นก็มีโรงแรมโนโวเทลที่อยู่ใกล้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะโนโวเทล
อยู่ใกล้กันแล้วก็มีโรงแรม
หลายๆโรงแรมแหละ
แถบนั้นเนี่ยเขาเรียก อยู่ช่วงของ หินสวยน้ำใสก็ได้นะที่อยู่ใกล้ๆกันติดกันเลยก็หินสวยน้ำใส
คนระยองคุณนิพนธ์คนระยองรู้ดีนะคะ
นะครับหรือว่าระยองรีสอร์ทระยองรีสอร์ทคนละฝั่ง <laughs> ระยองรีสอร์ทไกล
ผมไม่รู้นี่มันแหลมแม่พิมพ์อ่ะพี่ <laughs> จะไปไหนนู่น
อันนี้ไม่ถึงแหลมแม่พิมพ์โค้งแหลมแม่พิมพ์มาแล้วนะฮะเลยมาละจากแต่ภาคแถวแหลมแม่พิมพ์ก็มีโรงแรมเหมือนกันนะฮะ
มีเยอะ อะไรดาราอะไรซึ่งไม่รู้แถวๆนั้นอ่ะนะก็โทรได้เฉพาะจองเฉพาะคืนเข้างานแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมที่ยังสนใจสามารถที่จะจองได้ส่วนหนึ่งอยู่นะคะ
นะครับ ก็ ใช่ใช่ไปดินเนอร์ นะฮะ
ที่ระยองคนระยองจันทบุรีตราดนะคะก็โทรไปจองที่เบอร์ที่
ตราดไกลไปหน่อยนะเดี๋ยวไปที่ตราดเดี๋ยวไปจอดที่เกาะกูดแล้วกัน ตราดไกลไปแต่จันเนี่ยจะขับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ
<laughs>
พัทยาเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะครับระยองก็ประมาณ15นาทีก็ถึงแล้วที่โรงแรมเนี้ยโรงแรม
ได้ สนใจก็ไปเจอคุณนิพนธ์นะคะที่เบอร์ที่ดิฉันให้ไว้เมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
0864902823 นะกิจกรรมในงานก็ต้องบอกได้ว่าคนที่ไปกับเราก็สนุกแล้วก็มีนะเพราะเราอยากให้มีนั่นแหละมีอะไรก็ไปดูกันวันนั้น
ไปพักผ่อนบ้างนะครับก็ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็น่าจะมีเงินไปกันนะ หลายตัวนะ TVT
<laughs> โอ้ไม่ได้
PSL
นักลงทุนมี
PSL นะฮะแล้วก็เมื่อวานก็
ฮะ
VGI นะฮะ VGI กับ TPCS นะครับ ให้ไป4ตัวแล้วนะครับวันนี้ให้อีก3ตัวนะครับผมว่า มันมีเงินไปจัดที่ยุโรปก็ยังได้เลยเนี่ย
โอ้โห
ไปได้เยอะนะครับเพราะแต่ละตัวไม่ได้ขึ้นธรรมดานะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นเยอะๆทุกตัวนะฮะ
ได้ค่ะ
นะครับก็ติดตามผลงานไปนะฮะแล้วก็
ก็ แล้ววันเสาร์นี้ไปเจอกัน
วันเสาร์ก็ไปเจอกันนะครับ
ที่ ห้องประชุม TOT ถนนแจ้งวัฒนะสำหรับท่าน
อันนี้อย่าลืม
จะนำเสนอโปรแกรมเทคโนการเทรดหุ้นเลย
อันนี้จะเสนอโปรแกรม 1ใน4โปรแกรม
ฮะ
สำหรับนักลงทุน เราต้องบอกว่าสำหรับนักลงทุนนะฮะ
ค่ะแล้วก็ไปฟังพี่นิพนธ์ครึ่งวันให้เต็มหูเลย
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะมีจัดแบบนี้ดีๆอีก
ใครอยากฟังพี่นิพนธ์พูดให้เต็มหู
ใช่
ไปฟัง
ครึ่งวันเดี๋ยวฟังเลยนะฮะ
<laughs> ช่วงบ่าย
ว่า ทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จอ่ะเพราะเราไปตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ค่ะ พี่คะพี่พูดเยอะมันก็เยอะอยู่นะคะเอาแค่เรื่องหุ้นค่ะ
ใช่ เอาแค่เรื่องหุ้นตอนนี้ก็คือว่าแนะนำไป 7ตัว
พี่พูดให้จบครึ่งวันเลย
ก็ต้องซื้อทั้ง7ตัวซื้อแค่บางตัวแล้วบอกขาดทุนเนี่ยพูดไม่ได้นะ
อย่าไปพูดอะไรมากมายจิตวิทยาเขารู้กันทั้งบาง
ใช่ ใช่
เขารู้แหละแต่มันทำไม่ได้
พอมันทำไม่ได้ก็ต้องฝึกทำเพราะหุ้นที่เราเลือกมาเนี่ยสังเกตว่าผมเลือกหุ้นเนี่ยนะมีพื้นฐานทุกตัว
พูดก็พูดไป <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เอาหุ้นอะไรแบบไม่มีกิจการมาแนะนำเลยนะ
เอ้ยไอ้หุ้นไม่มีกิจการก็ดีนะจะบอกให้ขึ้นดี
ก็นั่นก็เราต้องแนะนำไม่ผ่านสื่อ อันนั้นต้องหลังใหม่เพราะมันอันตราย
<laughs> หลังใหม่อันตรายเกิดอะไรขึ้นตาย
ใช่ใช่ ใช่
อย่างไววอดเลยได้วันเสาร์ก็ไปฟังพี่ครึ่งวันให้เต็มจุใจเลยใครอยากฟังพี่นิพนธ์พูดไป
นะฮะ ใช่ ใช่ TSE ปิดดีแบบนี้ทำตัวดี
อะไรอะจบแล้วเหรอ
TSE ปิด 6.75 บาทโอเคสวยต้องซื้อตอนปิดเลย
เอาใครซื้อตามแกนั่นน่ะ
ซื้อไปเถอะ
<laughs> เอา
ไปแล้วแต่ CSS เรื่องอื่นๆนะแต่ RS นี่ให้ถือเลยนะ
อ่ะ ค่ะ
ครับไปคงจะไปต่อได้ไกลโอ้ย IRPC เขาก็มาด้วยเหรอเนี่ย 4.28 บาทแล้วเนี่ย
ปิดตลาดปิด
ปิดละ นะครับ
ครบนะครบ
ครบละแล้วทุกอย่างครบหมด
โอเค ครบหมด
นะครับ ตัวไหนที่ซื้อไปแล้วขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ก็กรุณานะครับที่จะขายทำกำไรกันโดยที่เพราะว่าเคยแนะนำหุ้นบางตัวแล้วก็ มีคนขู่ว่าจะไปฟ้องเพราะว่าหาว่าทุบหุ้น ใช่ไหมคุณม่อน
ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ด้วย
ก็มีคนมาถามผมว่าไอ้ตรงนี้มันผมก็บอกมันหลุดแล้วเนี่ยให้ขายปั้งลงไปบาทหนึ่งจาก4 บาทมันความผิดนะวิเคราะห์ที่ไหนผมไม่มีหุ้นสักหุ้นหนึ่ง
มันเทคนิค
ผมจะไปทุบหุ้นได้ไงนะฮะ
เอ้าพวกคุณเยอะเป็นพันเป็นหมื่นไม่ใช่หรอ
ไม่เกี่ยวกับผมนี่
พวกพี่อ่ะ <laughs> พูดปังหมื่นคนทำตามก็ตายดิ
ผมไม่เคยแนะนำให้ซื้อหุ้นพวกนี้เนี่ยแล้วพอ คือเขาถามผมผมก็บอกมันหลุดแล้วเนี่ยแหละมันต้องขายผมพูดตามเทคนิค
ค่ะ
ผมไม่มีหุ้นพวกนี้หุ้นพวกนั้นผมไม่ไปแกะต้องเขาหรอกนะฮะ
นี่แหละไอ้หุ้นที่พี่ไม่แตะต้องอ่ะชอบอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละ
ไม่กล้ายุ่งกับเขา ผมไม่ยุ่งกับเขาเราหุ้นพวกนี้
ค่ะ
มันอันตราย
มาเดี๋ยวมีวิธีการ <laughs> ขอบคุณนะเดี๋ยวมีอีก2เจ้ารออยู่ขอบคุณนะ
ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนั่นก็